สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับ
พกพลังมาเยอะวันนี้ หน้าแดงหน้าดำ ผมหยิกผมหยอง ร่างกายอ่อนเพลียตื่นตั้งแต่ตี 5วันนี้มันก็เย้ายวนใจนะคะ ให้สาวเฉิมต้องไปเก็บเห็ดได้ตั้งแบบ 6-7 กระตาเนาะ
แม่นครับ
แล้วกันยังมายกสะดุ้งเพิ่นส่งข่าวว่าปลาขึ้นเนี่ยเห็นบ่พี่น้องน้ำมามื้อนี้อันเป็นคูกันไปขามสวยพุ่นนะค่ะน้ำมาอดบ่ได้ค่ะเห็ดก็อยู่บ้านพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง
ยกเลย
เบิ่งมันมาน้ำกัน ได้ปลาไปหลายเติบเลยดิเนาะบำเนาะ โอ้ขับมาได้ปูไปเนี่ยบำ <laughs> หยังบำหยังบัดนี้หยังบัดนี้บำหยังบัดนี้บำ หยังเนี่ยหยังเนี่ย
ปู
หยังเนี่ยโอ้ปลากระแยงหนังปูแข็งสอง ปลากระแยงปรากฏหน่อยบ่รู้คือกันเด้อ
มา
สิมาบ่ยากเด้พี่น้อง สิมาบ่ยากเด้
อันอยู่
ปูน้ำแกงดูแกนบ่เอาโลดปูกำโคงคุณ นั่นบอมนั่นนั่น นั่น มันยังไม่ได้นอนมันยังไม่ได้นอน
มาเรื่อยๆอยู่ครับ
เอานิ่งเขาไหนเด้อเอาจะเว้ากัน <laughs> กุ้ม โอ้ยปลากุ้มเริ่มมาตัวแรก มาอยู่จ้า
มาอยู่
มาอยู่จ้าสามเลย มองหมานเนาะเขาเพิ่นหาง่ายหนีจากเพิ่นตะเละ เต้นลุกเต้นตึ๊บตึ๊บ นางโตกับว่าเต้นเด้ นั่น ออกแล้ว มาจนได้
มาอยู่
ขึ้นมาแล้วเป็นพี่น้องเบิ้ง ปลาเขาค่ะอุ้ยอิหยัง
ได้อยู่
เป็นหยังนี่อยู่นี่ ปลากระเงี้ยอันนี้มันงามแต่ว่ามันไม่ค่อยถือ เขาไปยกมิตรปลากระเงี้ยอหย่างก็ หนวดยาวๆนะแม่ปลากระเงี้ยอหย่าง เฮ้ยปลาขาวเล่นไฟกับหลายอยู่นี่นะ เซน้ำไปกันสิขัวได้ค่ะสาวเสริมสิพาพี่น้องเลือกทำงานอ่ะสาวเสริมสิเฮ็ดผาเฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มสักหน่อยนึง มันงาม นี่ค่ะสิเอาปลานี่เด้อค่ะเนี่ยปลาขาวเก แล้วก็ปลาขาวคุยลามเนาะค่ะแบบนี้เอามาเฮ็ดส้มจักหน่อยนึงเนี่ยพี่น้องเห็นปะส่วนหลายกะปลาขาวหัวแข็งบ่ได้หลายดอก แล้วเสริมสิเลือกออกบอกมือครัวไปน้ำเลือกไปน้ำบุนี่ปลาขาวกุ้มได้โตเดียวปลาขาวคุยลามหลายค่ะนี่เฮ็ดส้มแซ่บ สิเฮ็ดส้มเด้อพี่น้องนะ ครัวดีๆแล้วสาวเฉิ่มก็สิเฮ็ดส้มไว้กิน ส้มของวิธีสาวเฉิ่มก็คืออันนี้ล่ะ สาวเฉิ่มสิขูดเกล็ดออกร้อนๆแล้วก็บ่เอาหัวนะคะ บ่เอาหัว ทุบเป๊ะๆเอาก็ได้หรือว่าเฮาสิแพ้ก็ได้แต่คันสาวเฉิ่มคั้นน่ะส่วนหลายสาวเฉิ่มมักแพ้ แต่ว่ายามนี้ปาดเลิกๆเอาก็ได้ดอก เอาหยังมาใส่ไข่เนาะ นี่ค่ะสิเอาแต่ปลาขาวเกปลาขาวเกกับปลาขาวคุยลามเด้อค่ะสิเฮ็ดอันนั้นน่ะ ไข่ก็สิเอาไว้อยู่ คั้นก็เอาก็ขูดออกดีๆท้องใส่เฮากระจกออกดีๆเนาะค่ะแล้วเสริมจะคั้นส้มแบบวิธีสาวเฉิ่มแล้วเราค่อยมาเบิ่งวิธีคั้นส้มเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งผลงานของสาวเฉิ่มมื้อนี้กับนายหัวดำค่ะไปยกสะดุ้งมาอันนี้จะทำปลาร้านะคะ เฮ็ดไว้เที่ยละจังซี่ล่ะเนี่ยค่ะมักเกลือไว้พี่น้องล้างให้สะอาดแล้วก็มักเกลือไว้เมื่อมันได้หลายแล้วก็ค่อยมาซาวลำเนาะค่ะซาวใส่หำ อันนี้สาวเฉิ่มสิเฮ็ดส้มค่ะนี่จะบอกกับพี่น้องไว้ ตึกปลามามันก็พอม่วนเนาะค่ะนั่นล่ะก็เลยสิพาพี่น้อง นี่ เฮ็ดส้มล้างจกให้สะอาดแล้วค่ะล้างจากสามน้ำพุ่นเด้อพี่น้องนะ เอาน้ำมาให้ก่อน ตอนนี้เราจะล้างปลาให้สะอาดก่อนนะพี่น้องนะ เราเสริมเซเกลือแล้วเด้อนะคะเนื้อปลามันจะได้สดแล้วก็ เอาพวกเกล็ดพวกหยังออกมันหมดแล้วก็ท้องเนี่ยขาวๆแล้วค่อยล้างอีกน้ำนึงนะคะเดี๋ยวเราเตรียมปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ล้างให้สะอาดหนึ่งนะน้ำที่สอง น้ำที่สามสีซาวเกลือ หรือว่าสีล้างหลายก็หั่นดูพี่น้องปลาขาวอีหยังก็ใส่อันคั่นส้มได้เด้อค่ะแต่ว่าสาวเฉิ่มเลือกเป็นปลาขาวเกกับปลาขาวคุยล้ำมื้อนี้นะ สาวเกลือเด้อค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอาน้ำมาล้างแล้วค่ะอันนี้บ่แม่นคั่นนะพี่น้องเด้อล้างเกลืออีกรอบนึง มันได้คั่นเด้แค่ล้างซื่อๆ คั่นกินเองนะค่ะคั่นกินเองพี่น้องท่านใดที่ว่าอันถามสาวเฉิ่มว่าอันหยังก็ล่ะ สาวเฉิ่มอันมีขายบ่แบบเจ้าเฮ็ดซั่นบ่ได้มีขายเด้อยามสาวเฉิ่มเฮ็ดแต่ว่านานทีปีหนดอกค่ะสิได้เฮ็ดกินคันบ่ได้ไปหาปลาสดๆคือจั่งเจ้าของไปหามานี่ อ่ะเอาน้ำดื่มเข้ามาบัดนี้เด้อ เราก็ล้างน้ำสะอาดของบัดนี้ค่ะ เนื้อปลาจะใสเลยนะค่ะพี่น้อง สิใสเวลาเป็นส้มมากะ คั้นได้กะบ่เป็นหยังค่ะ เรียบร้อยค่ะ สาวสะเด็ดน้ำแล้วค่อยจะเอามาคั้นเด้อบัดนี้ค่ะ ไปเบิ่ง สาวเฉิ่มสิเตรียมกระเทียม เกลือ แป้งนัวเนาะค่ะ ข้าวเหนียว ขอล้างอีกน้ำหนึ่งอีกพี่น้อง ล้างสี่ห้าน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าสาวเฉิ่มก็บ่อยาก บ่ได้ว่ากินหลายกินน้อยดอกพี่น้อง แต่ว่าเป็นคนมักกินส้มเนาะ ยิ่งเฮ็ดเองเนี่ยสาวเฉิ่มแบบอุ่นใจ เพราะว่าสาวเฉิ่มจะเฮ็ดด้วยฝีมือเจ้าของเองนะพี่น้องเนี่ย ล้างปลาให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ คั้นเกลือคั้นหยังเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงเพิ่นก็บ่ได้มีหลายเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องก็นำเกลือคือเก่า เอาอย่าเพิ่งใส่หลายก็ได้บัดนี้ เพราะว่าหยังติ สาวเฉิ่มคั้นเกลือไปสองรอบแล้วเนาะค่ะ อาจจะแบบเนื้อปลาจะซึมละ คันอันบ่โซะ คันบ่เค็มหลายมันก็สิเน่า คันเค็มมันก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือ แล้วก็ชูรส ข้าวเหนียวเราค่อยใส่ก็ได้ เดี๋ยว นี่ กระเทียมค่ะ โขลกแล้วเด้อพี่น้องนะ ว่าสาวเฉิ่มขึ้นมาสาวเฉิ่มก็เลยยังบ่ได้อาบน้ำอาบไหน เพราะว่าการที่เฮาคั้นส้มคั้นหยังนี่ เฮาอย่าเพิ่งไปจับพวกสบู่ซันไลต์หรือว่าอิหยังซี้เด้ค่ะ นี่ล่ะ สาวเฉิ่มก็เลย เดี๋ยวเฮ็ดอันเวียกเสร็จแล้วค่อยจะอาบน้ำนั้น แล้วก็กินข้าวกินน้ำ ค่อยพักผ่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามืดมื้อมืดเว็น ตำให้ละเอียดก็ดี หรือว่าตำบ่ให้ละเอียดก็ดีเด้อค่ะ แล้วแต่พี่น้อง แต่สาวเฉิ่มน่ะมักละเอียด เพราะว่าสาวเฉิ่มจะคั้นปลาแบบละเอียด สาวเฉิ่มบ่ค่อยอัน เอา นี่เราก็ใส่ลงไปเลยเด้อค่ะ
กวนเลย
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเนาะค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ข้าวเหนียวพอคือมันจะบ่เห็นอะไร ข้าวเหนียวนึ่งเฮานี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งพอประมาณนะคะ คั้นส้มก็บ่มีหยังหลายค่ะ หลักการของคั้นส้มก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นอกจากนั้นเฮาก็นวดเนาะค่ะ ไปเนี่ย ทุกคนเวลาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิแช่เนาะค่ะ แต่ว่าหลักส้มของสาวเฉิ่ม เอ้ย ส้มที่ว่าสาวเฉิ่มเฮ็ดกินนี่ สาวเฉิ่มสิเฮ็ดแบบอัน เขาเอิ้นหยังก็ ส้มซีก ส้มเป็นโตจั่งซี้อยู่ แต่ว่าคั้นจนแตกพุ้นเด้พี่น้อง คั้นจนแตก คั้นจนซีก ข้าวเหนียวก็สมซื่อ สมซื่อ อันนี้ยังไม่ได้คั้น เดี๋ยวนวดๆกันค่ะ เดี๋ยวค่อยจะคั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สาวเฉิ่มเฮ็ดกินเอง แล้วก็แซ่บเอง เดี๋ยวแบบมันเป็นแล้วสาวเฉิ่มก็จะมากินกับพี่น้องอีกคือเก่า ยังบ่ทันได้มีขายเนาะค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามัน เนี่ย หม่องอื่นมันจะคั้นแบบเป็นโตอยู่จั่งซี้อยู่เนาะค่ะ มันอาจจะคั้นจั่งซี้ แต่ของสาวเฉิ่มบ่แม่น สาวเฉิ่มจะคั้นแตกเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สาวเฉิ่ม คันมือบ่แข็งอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้เด้อ คั้นจนแตกพู้นล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ว่าสาวเฉิ่มส่วนหลาย เพราะว่าสาวเฉิ่มเฮ็ดแต่ละเทื่อสาวเฉิ่มอยากแพ้หั้นล่ะ บีบไปเนี่ยพี่น้อง บีบจนแตกจนเนื้อเข้ากัน จนปานส้มเฮาฟักพุ้นนะ สาวเฉิ่มเฮ็ดแต่ละเทื่อน่ะ สามารถเอาลิ้นแตะๆ เบิ่งได้เด้อค่ะ อันนี้ก็คือทำกินเอง แล้วก็ทำสูตรของสาวเฉิ่มเอง แม่ก็ยังบ่เฮ็ดเด้อค่ะเนี่ย ส้มอันนี้น่ะ ส่วนหลายคันส้มปลาโดปลา ส้มหยังน่ะลาวเฮ็ดอยู่ แต่ว่าส้มอันนี้ลาวจะบ่เฮ็ด เพราะว่าลาวสิคั้นบ่ได้ลาวว่าน่ะ แต่ว่าต้องพลังหลายๆ มันสิคั้นได้ สำหรับผู้ลางคนเพิ่นก็มักเป็นโตเป็นตอนอยู่ ก็แซ่บคือกันค่ะ ผู้ใดเฮ็ดแซ่บ แต่ว่าสาวเฉิ่มจะมักเฮ็ดแตก แตกแล้วเวลามันเป็นมาเนี่ยมันจะสีกเป็นก้อนเลยเด้ บ่ได้เป็นโตไผโตมัน มันจะเป็นก้อน พี่น้อง มันคั้นบ่หลาย เอาข้าวเอาหยังมาคั้นใส่นำกันเด้ กระเทียม มันเป็นส้มมาหลาย มันเป็นอันเนื้ออันเดียวกัน นี่ล่ะ คั้นไปเรื่อยๆ นะคะ นวดไปจนมันแตก จนว่าเหนียวมือแน่ เฮาก็ค่อยอัดใส่ถุงก็ได้ หรือว่าสิใส่กระปุกก็ได้นะคะ พี่น้อง พี่น้องเห็นเป็นโตปลาบ่บัดนี้ค่ะ เริ่มเหนียวเลยเด้ พุ้นน่ะ ดูค่ะ นี่แหละ มันเป็นส้มมาบัดนี้ จับก้อนกัน อู้ สาวเฉิ่มสิบอกว่าแซ่บขนาดเด้อเนี่ยเด้อ สาวเฉิ่มสิเอาละ สาวเฉิ่มคั้นได้ละ พุ้นน่ะ เนื้อปลาก็สิมาอยู่ในก้อนนี่ล่ะ บ่ได้อยู่ในโตปลาเด้ค่ะ เวลาเฮากินนี่มันจะกินเป็นก้อนจังซี่โลดนี่ ทั้งกระเทียม ทั้งข้าว ทั้งหยังเนาะค่ะนี่ มื้อนี้สาวเฉิ่มสิบ่ใส่ถุง สิบ่ใส่หยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาวเฉิ่มสิเฮ็ดจังซี่ไว้เลย ปึ๊บ พี่น้อง กรึบ อัดไว้แน่นเลยนะคะ ไว้แน่นอย่างนี้เลย ขึ้นหน้ามาก็แม่นเฮาได้กินแล้วบัดนี้ค่ะ แต่ว่าเฮาต้องหาแนวห่อเด้พี่น้อง ให้มันเอา มันก็ค่อยกินเร็ว บัดเฮากินนี่ โอ้ รับรองโลดเนี่ยพี่น้อง คันคั้นได้เนื้อเนี่ย แบบเนี้ย ใสปิ้งแบบเนี้ยค่ะ รับรองเป็นส้มมานี่ โอ้ย พี่น้องสิอยากนำสาวเฉิ่ม เตรียมบักพริกสดไว้โลด อีหลีเด้ ตะหมู่ตะพวกสาวเฉิ่มนี่ โอ้ คันได้ปลาสดๆ มานี่ เฉิ่มคั้นปลา อันหยังก็ นี่ เดี๋ยวสาวเฉิ่มสิมัดไปเนี่ยค่ะ นี่พี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าคันพี่น้องเฮ็ดหลายบรรจุภัณฑ์น่ะ พี่น้องอาจจะอยากใส่กระปุกก็ได้เด้อค่ะ อันนี้สาวเฉิ่มสิมัดไว้จังใดก็ได้ดอก เพราะว่าสาวเฉิ่มจะต้องตั้งไว้แบบนี้ อย่าเอาเข้าตู้เย็นเด้อล่ะพี่น้อง คันสินำพี่น้องก็ใส่กระปุกซุปเปอร์แวร์ก็ได้ เฮ็ดจังซี่โลดก็ได้นะค่ะตอนเนี้ย เพราะว่าสาวเฉิ่มสิบอกว่าสาวเฉิ่มคั้นดีแล้ว บ่มีทางแบบ เอิ้นว่าหยังก็เบิ่งผู้ใด บัดนี้พอเกิน 2-3 มื้อเอาๆ จังซี้ค่ะ รับรองได้เลย พี่น้อง เป็นส้มบึดเดียว สาวเฉิ่มก็สิมาแกะกินกับพี่น้องนี่เด้อค่ะ นี่ แนวอยากเฮ็ดตะดูนแล้วตัวเนี่ย มื้อนี้ว่าได้ปลาบ่หลาย มื้อได้หลายปลามันบ่สดเนาะ ส่วนเฮามา เพราะว่ามื้อนี้สาวเฉิ่มไปต้องใจไปเอาสดๆ พี่น้อง ส้มปลา ถ้ามาเบิ่งโลดเด้อค่ะ รับรองได้เลย ฝีมือสาวเฉิ่มไม่แพ้ช่างดังๆ เลยนะพี่น้องเด้อ เนี่ย แบบนี้แหละ สาวเฉิ่มก็จะไปตั้งไว้แบบนี้ พอเป็นส้มแล้วเฮาก็เดี๋ยวจะมาหวมปุ๊บ ซิมกับพี่น้องกับพริกสดเลยนะค่ะ เรียบร้อยเนาะค่ะ ไปตึกสะดุ้งมา ถ่าย EP แรกให้พี่น้องได้รับชมแล้วล่ะค่ะ EP ที่ 2 ก็เลยว่าถ่ายให้พี่น้องเป็น ให้ได้รู้ว่าวิธีสาวส้มสาวเฉิ่มเนี่ยไปหาปลามาจากไสเนาะค่ะ นั่นล่ะ เฮาก็ไปยกสะดุ้งมากับนายหูดำ แล้วก็เอามาเฮ็ดส้มนี่ ส่วนหนึ่งก็ไปเฮ็ดปลาแดก ปลาแดกสาวเฉิ่มก็แช่หมักไว้แล้ว มื้อนั้นก็ได้เกือบ 20 โลเนาะค่ะ แล้วก็ได้มาตื่มสิล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าไปหามา สาวเฉิ่มก็มาตื่ม แล้วก็คั่นเทื่อเดียวค่ะ ตอนนี้ว่ายังบ่เฮ็ดปลาแดก เฮาก็ซาวเกลือไว้เนาะค่ะ พี่น้อง รับรองได้เลยว่าปลาพอเป็นปลาแดกมาก็งามก็แซ่บคือเก่าค่ะ เอาละเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เก็บของกันมาเนี่ยค่ะ สิไปอาบ ไอ้เหลือรอต้มเห็ดอีก โอ้ หลากหลายอย่าง เอาละนะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเฉิ่มแล้วก็นายหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องนะค่ะ อย่าลืมลองมาชิมนำกันนะคะ